Eh. Ah, macam apa? Oh, aduh, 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 aduh,

เ,บบกเก่งแอ,อู้สวัสดีบิวสวัสดีเอ,อทุกคนป่วยคนไข่พี่น้องเอ้ยบ้านลังนี่สวัสดีหบดีบอหาคิงนะบอเมยจบเอบอเมยจบเอ เจ้าบ่กินยามก็สิฮ้อนเพินี่เด้อหมูจนนั้นเอาไปนอนห้องหมอแต่ละคนจะได้เซาได้บ่โอ้ยจับผู้น้อยเอผู้ใหญ่หเออๆนี่ๆๆเอาๆๆดันขึ้นนี่

เงินปูให้นอนเอาไว้อาหานปูให้นอนไว้น่าชินอะหวิเนาะม่านอนเอาไว้ให้สีขาวลงกินแล้วกินให้มันอิ่มแล้วก็นอนเอาไว้มันเหี้ยงปล่อยไวมันเนาะ ต้องมัดหงยองฉันแหละมัดนะมันเจ็บมันให้แต่ชิวห้องถามเมีนทามชื่อได้เห็ดยังอีกได้แบบนี้ชักัดข้อบ่กอยู่นิกตาตัดข้อบะนี่นี่นี่โอ้โตกะล่อวันกล่วบอกช่างเพียงนิดหน่อยให้มัดผม เอาวาคือเป็นสีตายพี่น้องเออ้ยน,นี่แม่กดขึ้นหน<อ>น้เนาะเจนกดแต่ตัว อันนี้เว้าฟังไม่แสบพวดรอดบาดนี่บ่ได้ว่าสิทะลุทะนอมบาดนี่ทะลุทลอมเท่าไหร่ยังกระเตกระตําเออแพวดอนีกฮะีแฟนวนีเอาบ่วิวนักบ่ชันบ่นักบ่ชันสิจัดให้ đi đi nàng lông, nàng lông cái đi bà bò mới hương mì quạt hương mm. uh. qu mì quạt đúng không? mày có dùng hương đó? ค uh. ิปน um. ี้ม่น้ำหูน้ำตายแี่พี่น้องเด้อออยู่ในม่ตู่เด้อยิวอยู่ใม่ตู่เด้อฮือยะ ตอวเตียงวันนี้ไม่ไหวอยู่บ้านนี่ตัวเตียงได้ไม่ใบออกเลยยู่อะไรตัวเบิ้องในไม่ตู้อะไรมันตัวนีน้ mhm, nè, vừa tệ, nè, nè Nè, mhm, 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 chú mhm, chú mhm, Ôi, bị quá rồi Chú mhm,

พี่โทษน,น้อยหน่อยพี่ได้ปะไม่เจ็บอืมอืมอืมนั่งเห็นแล้วล้ว เว้นมาแล้วนะขี่วมบังบังจอนกระปงกันกระปงกันนีนี่แบพี่โด้พี่โด้อ่าอ่ะสบายดีสบาดิสบายดิสบายดเอ้มือเอกมาไมือสิมือเสียนี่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 มือ Nói Mà... thế này Thế bởi điều con ra đây rồi Cốt không? Ừ Đó là mẹ sẽ hẹp sửa hả Hva skjer med dem?